สองวิธีเคลียร์พลังงานแบบง่ายที่สุดก่อนที่อาการจะหนักขึ้น หลังจากที่ครูแหม่มทำคลิปข้อเสียของการเปิดตาที่สาม มีหลายคน inbox มานะคะว่ามีอาการตามนั้นเลย และอยากได้วิธีการเคลียร์พลังงาน วันนี้ครูแหม่มเอามาให้สองวิธีเคลียร์พลังงานแบบง่ายที่สุดทำได้ทันที และช่วยได้จริง หนึ่ง หายใจคืนพลังให้ร่างกาย อาการพลังงานส่วนใหญ่จะเกิดจากพลังงานที่ขึ้นไปกองอยู่ที่หัว ให้คุณทำตามดังนี้ หายใจเข้าให้รู้สึกลงท้อง หายใจออกให้รู้สึกลงเท้า ทำ หนึ่งถึงสอง นาทีจะรู้สึกดีขึ้น สอง ให้เอาเท้าสัมผัสพื้นจริงๆ คือเป็นพื้นหญ้า สนามหญ้า พื้นดิน หรือถ้าไม่มีจริงๆก็เป็นปูนก็ได้นะคะ พลังงานส่วนเกินจะไหลลงทันที ถ้าคุณมีอาการมึนหัวร้อนศีรษะอันนี้จะช่วยเร็วที่สุด ใครที่มีอาการจากการเปิดตาที่สามหรือจากการตื่นรู้ ลองทำตามสองข้อนี้นะคะ จริงๆมีมีห้าข้อ วันนี้เอามาฝากสองข้อ ถ้าคุณทำตามมันช่วยให้พลังงานนิ่งขึ้นได้เร็วค่ะ และถ้าใครอยากรู้วิธีเช็คอาการว่าอาการแบบไหนเป็นอาการทางพลังงาน หรืออาการแบบไหนเป็นอาการป่วย ให้พิมพ์มาค่ะว่าเช็คพลังงาน เจอกันในคลิปถัดไปครูแหม่มสวัสดีค่ะ